การแต่งกายของวัยรุ่นไทยในปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้แนวทางการแต่งกายของวัยรุ่นไทยได้เปลี่ยนไปได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก หากย้อนอดีตการแต่งกายของวัยรุ่นไทยจะอิงตามกระแสของนักร้องนักแสดง แต่ในตอนนี้การแต่งกายของวัยรุ่นไทยมีหลากหลายแนวมากขึ้น ได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งตะวันออกทำให้เด็กไทยมีทางเลือกหลากหลายในการแต่งตัวมากขึ้น ส่วนในการแต่งกายของประเทศเกาหลีใต้นั้น มีมานานเกือบ สิบ ปี แต่กระแสนี้ยังไม่แพร่หลายมากนักค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มย่อยๆ เหล่านี้ก็ได้ขยายวงกว้างมากขึ้น จนทำให้มีผู้คนรู้จัก การที่เด็กไทยได้รับอิทธิพล การแต่งตัวของแบบเด็กเกาหลีนั้นทำให้เกิดการพบเจอของวัยรุ่นไทยสไตล์เกาหลีเป็นอย่างมากค่ะ ตัวอย่างการแต่งกายสไตล์เกาหลีของเด็กไทยนั้นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง. Minimal Style แต่งแบบเรียบๆง่ายๆ แต่งออกมาแล้วดูเก๋ดูไม่รก เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบแต่งตัวเยอะค่ะ แล้วก็เป็นในแนวคุมโทนไปทางเดียวกันค่ะ สอง. การแต่งกายแบบวินเทจค่ะ คือการแต่งกายใส่กางเกงขาบานเสื้อตัวใหญ่ๆ ผมฟูๆ เครื่องประดับทำมาจากหนังค่ะ เรามักจะเห็นวัยรุ่นแต่งตัวสไตล์นี้ได้ง่าย และเสื้อผ้าหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดค่ะ มีความโดดเด่น และ สาม. การแต่งกายเป็นแบบเดรสลายสกอต นี่แหละค่ะ สไตล์นี้ทำให้บ่งบอกความเป็นสาวเกาหลีได้อย่างดีทีเดียว ดูมีเสน่ห์มองยังไงก็ไม่น่าเบื่อค่ะ